สวัสดีครับผม ตอนนี้มีเสียงดังนะครับ อยู่ร้านป้าหวังนะครับ มีอะไรกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน
ต้องมาเข้าเวร
ก็ไปกดติดตามนะครับช่องอ่าไร่ภูหลวง Channel
อ่าบ้านไม่ได้ซาอะไรเลยค่ะ
ไร่
ไร่ภูหลวงเฉย
ไร่ภูหลวง
บ้านไร่ภูหลวง
บ้านไร่บอใบไม้สระอาไม่โทรนะครับบ้านไร่ภูหลวงนะครับไหนขอดูหน่อยขอดูขอดูหน้าหน้าช่องหน่อยเอามา
ระวัง FC มาถล่มนะ
เอาเฮอเบิ้งนะของโหน่ะ
เอาช่องหน่อยเรา
ลุงจิมดันอยู่นะครับ
เอาห้ากระเป๋าไว้แหละ
สองพันสามร้อยแล้ว
มาแล้วช่องใหญ่มาแล้ว ส่งตรงจากลุงพลส่งมาครับ ช่องใหญ่นะครับ เดี๋ยวเรา
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว
ไม่เดี๋ยวเราไปเข้าไปดู
ดูอยู่ครับดูดูอยู่ข้างในอยู่เมื่อกี้
ดูอยู่ข้างในลุ้นให้อยู่ลุ้นให้พ่อผู้ใหญ่อยู่เมื่อกี้นี้
ต่อนะฮะ
น่ายูทูบอยู่ไหนอะ
เขาก็ลุ้นอยู่
เดี๋ยวเข้าดูช่องพ่อผู้ใหญ่นะครับตอนนี้
ให้ทะลุ หาเห็นอยู่ว่า
ดูเมื่อกี้ก็นั่งอยู่กับลุงแหละที่มาคอมเมนต์ลุงจิมมี่นะ
สองพันสามแล้วโอ้
หมื่นหนึ่งวันนี้หมื่นหนึ่ง
หมื่นแน่นอนฮะพันแน่นอนครับ
แน่นอน
ไปกดติดตามครับ
FC
มีคลิปลงสอง
ทะลุห้าพัน
มินผม
คลิปครับ
ทะลุห้าพัน
มานะ
คลิปแรกปังมากครับ ลงไปห้าสิบห้าทีคนดูพันพันแปดโอ้ยคลิปนี้ถือว่าปังนะอืมพันแปดนี่ถือว่าโอเคนะ
ถ้าแอดมินผมมาอย่างนี้นะ ผมพาไปเลี้ยงโต๊ะจีน
ขั้นต่ำห้าพันวันนี้
โอ้โห
แล้วป่านนี้เนี่ย
ปังปังปัง
อันนี้เฉย
ไหนขอดูหน่อยพี่
นี่ครับ
โอ้ย
นี่ครับนี่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปไว้เพียงนี้ครับขอให้พ่อผู้ใหญ่สู้ๆนะครับ
เลิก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  เลิกเป็นแอดมินเลย
อ่าพ่อนิ่มดีกว่าพ่อนิ่มสู้ๆกับแม่ออฟสู้ๆนะ
นี่นะครับ
ค่ะขอบคุณนะคุณนาที
ครับ ครับสวัสดีครับ
พิมพ์ภาษาไทยนะ
ขอบคุณนะ
คร
ครับ ตามัตามนี้เลยนะครับ
บ ครับ
อ๋อ บ้านไร่ภูหลวงครับ
บ้านไร่ภูหลวง
เดี๋ยวช่องจ่าเอ็มลงนะใครดูนะบลุบ
คุณทองเพียร
ใช่
ช่วงที่ช่วงที่ผมมาใหม่ๆอ่ะนี่อะช่องนี้แหละ
กี่นาทีกี่นาทีแล้ว
แต่เอ็มช่องคนใหญ่เด้อ
เออดูช่องลุงจิมนี่โอ้ยชิด
ลุงจิมด้วย
ลุงจิมลุงจิ
ชิดชิด
สามแสน
มลุงจิมลุงจิม
โอ้ย ช่องนี้ชิดซ้าย
อะไรอ่ะ
ลุงจิมฮอตสุดช่วงนี้
ไปเลี้ยงแอดมินได้แล้ว โอ้ยแอดมินมาไม่ตื่นเต้นเลย
เอาผู้ใหญ่เดี๋ยวกินข้าวด้วยกันนะ เดี๋ยวกินข้าวด้วยกันนะ
เออถ้าแอดมินผมมานี่นะ
ไม่ออสเดี๋ยวกินข้าวด้วยกันนะ
โอ้ยผมเลี้ยงหมูหันเลยอ่ะ
อ๋อนี่พ่อ กินข้าวด้วยกัน
เดี๋ยวกินข้าว
อ่า
นี่
ด้วยกันก่อนนะ
จริง ๆ
นาทีข้าว
เดี๋ยวฝากช่องอีกเดี๋ยวไลฟ์สดฝากช่องอีก
อันนี้เด้อันนี้เด้อันนี้เด้
เออ
เออนะเขาไลฟ์สดฟาสองเฮอ
ไปตามเลยแอดมินตามไปเลยนั่นตามไปเลย
เจอเจอกันค่ะ
อ้าว
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับเอฟเอ็ม
โอ้ยถ้าผมผมเลี้ยงแล้วเลี้ยงใหญ่
ไลฟ์สดเหรอพี่
ใช่
แล้ว
อันนี้น้องเอ็มนะคะ เราเป็นเราตามเขาเป็น FC เขาตั้งนานแล้วเนาะนะคะ เขาไม่รู้
สองพันสามร้อยหกสิบแล้ว
เนี่ย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่น้องเอ็มนะคะ
พี่ชื่ออะไรเอาผมถามผมยังไม่รู้จริงๆ
หนึ่ง Channel
พี่หนึ่งหรือไทยบอก
สายฟ้า
อืม
ใช่แล้ว
นี่เดี๋ยวหน้าบ้าน
โอเคน่าคุ้นๆว่าจะถามอยู่
อ่ะ หน้าคุณคุณ
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม
นะคะเจอกัน เหลืออีกสองร้อยคนจะครบหมื่น
ครับพี่หนึ่งฤทัยนะครับ สวยมากตัวจริง
ไป
จริงจริงจริงโอ้พี่ไม่ต้องนั่ง
ไปแล้วตอนเราเป็นลมเป็นลมนะคะ
สวยจริงๆครับผม
น้องเอ็มบอกว่าพี่หนึ่งสวยมากเลยซ่านพี่น้องค่ะ
งามงามแห้งงามแห้ง
มาค่ะ
อะเดี๋ยวไปกินข้าวกันพี่
ค่ะไปกินเลยค่ะเดี๋ยวจะกลับแล้ว
บ้านทางพง อ๋อ
พี่จะกลับเตางอยพรุ่งนี้มาใหม่พรุ่งนี้เจอกัน
ครับอ๋อครับผมเจอกันพี่สวัสดีครับ
อาจารย์เอเออจะอาร์ตกลับแล้วเหรอ
อาร์ตย้ายไปแม่สอด
อ๋อใช่ไหม
จังหวัดตากอำเภอแม่สอด
เป็น FC มาตั้งนาน
อ๋อครับ
ตามมาตั้งนานนะคะ นี่นะคะจ่าเอ็มนะคะกดให้ลุงเอ็ม
ครับสวัสดี FC พี่หนึ่งฤทัยนะครับ
ฝากช่องด้วย
ครับผม พี่หนึ่งฤทัย Channel นะครับ
ฝากช่องพี่หนึ่งฤทัยไป FC ของจ่าเอ็มไปกดให้พี่ด้วย
ครับ ขอบคุณ อะเดี๋ยวเราย้ายทีมงานไปนะครับ นี่นะครับ ช่องที่ฮอตที่สุดในกกอกนะครับ ตอนนี้
ซ่องฮอตซ่องฮิตว่าน้องใหม่ไฟแรง
เอาไงไฟแรงจริง ๆ แซงทางโค้งเลย
น้องใหม่ป้ายแดง
พ่อใหญ่นิ่มนะออฟบ้านไร่ภูหลวงนะครับ พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ
รถมาเร็วเลย
รถมานะครับ รถมาดูรถ
น้องก็ไปถ่ายคลิปเพิ่มเลยมาตรงมา
แชร์กันไปนะครับ ช่องนี้แชร์นะครับ แชร์มันถึงจะเร็วนะครับ เร็วคูณสองนะครับ ถ้าการแชร์เนี่ย แชร์ไปเลย
อ่านี่ลุงจิมดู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 ก็ได้
ช่องใหม่ช่องใหม่เดี๋ยวก็เจอ
ค่ะร้อน
เข้าไปดูในโพสต์ชุมชนของ Media Story ก็ได้
โอ้ปิดซอยเศรษฐีกินเลยครับวันนี้
ปิดซอยค่ะปิดซอยอีกแล้ว
โอ้โหปิดซอยนะครับ รอบนี้นะครับ
พ่อ ช่องช่องชื่อว่าอะไร ช่อง บ้านไร่ภูหลวง
ชอช้างชอช้าง
คนฟันหลอเขาก็จะบอกว่าช่องใช่ไหมจ๊ะเอ็มสู่สู่ฟัง
ช่องอีพ่อชื่อว่าอะไร
ช่องที่พ่ออะไรนะ
บ้านไร่ภูหลวง
บ้านไร่ภูหลวงโอเค
อย่าลืมกด
ได้อยู่แถวนี้ค่ะ
จ้า
กดกดกด
เดี๋ยวดังไฟเสร็จแล้วก็จะขึ้นไลฟ์
ผมกดตั้งแต่คนร้อยกว่าคนครับ
นะอวยพรวันเกิด
กดกระดิ่งให้ด้วย
โอ้ อวยพรวันเกิดคุณมิยุกิเนาะ
ตอนนี้จะสามพันละ
กินข้าวด้วยกัน
เอามากินอ่างแซ่บอะ
มืดก็ไม่เป็นไรใช่ไหมพ่อพ่ออิสระแล้วใช่ไหม
กินน้ำนะ
ไม่เป็นไร
กินอะไร
พี่มือจะกินบ่
พ่ออายุอิสระแล้ว
บอกกินแล้ว
เอา
อ๋อดินน้ำมันบ่
แม่จะมาที่นี่ทุกวันก็ได้
เดี๋ยวกินข้าวก่อนกินข้าวก่อนเหลือหลายปะ
หมดแล้ว
โอ้
ฝากกระยานเอื่อยแล้วมาคือกัน
FC อย่าลืมกดไลค์นะครับ
เพราะว่าหนูกะกะดูแล้วเพราะว่า
เอาแล้ว โอ้ฮอตจริงครับฮอตจริงผู้ใหญ่นิ่มฮอตมากนะครับ
บ้านได้ภูหลวงค่ะ เปิดแล้วค่ะ
ถึงแม้ว่าตอนนี้จะทะลุสองพันกว่าแล้วก็อยากให้
อันนี้ไหม เจ้ายับอันนี้มันไปโพดอัน
เอาได้ถึงห้า
ท่านใดยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามเลยนะคะ
เที่ยงคืน ห้าห้าก่อน
อย่าปากไม่ล่ะ
ก่อนเที่ยงคืนคืนนี้เอาให้ได้สักห้าพันนะทุกคน
แล้วเบิ่งคลิปพี่เอ็มแล้วก็รู้มาแล้ว
มีซั่วไก่นะลาบหมู
ซั่วไก่ลาบหมู
หมูย่าง
หมูย่าง
ปลาเผา
ปลา
จัดเต็มมากนะครับวันนี้
ข้าวเหนียวห้าโมง
เนื้อย่างก็หมูย่างนี่แหละเหมือนกันแหละ
ไม่ไงมันคือหมู อันนั้นมันคือเนื้อ
ทุกวันศุกร์ต้องดูใจเอ็มต้องมาแวะร้านเก่า
ทุกวันศุกร์ไม่ต้องดูจ่าเอ็มทุกวันศุกร์
โอ้วันนี้มันดูตลอดนะ
ตลอดสามพันสองโล
วันก็ดู
พากันอ้วนเมื่อเรากินแต่หมูสามชั้น
จ่าเอ็มนี่เอาแต่หมูสามชั้นนั่นนี่พ่อบอกว่าทุกครั้งเลยที่มากกอก
โอ้
แม้แต่ไส้กรอกหมูนะแซ่บเด้ล่ะ
สุดยอดมากครับ
ดูทุกวันศุกร์
อ่า
จ่าเอ็มต้องแวะร้านหมูสามชั้น
ไส้กรอกหมูแซ่บก็บอกพี่เอ็มเลยลูก พี่เอ็มไส้กรอกหมู
อะไรนะ
ไส้กรอกหมู
พี่เอ็มครับสสามชั้น
แซ่บไหม
อร่อย
ไม่ลองอยู่นู่นผุนไม่ลอง
บ่
เรากินข้าวด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อ
จัดไป
ยายลองดูใส่
นั่นเด้
ยายลองมาหากินข้าวหามเมื่อ
เอาแล้วทีมงานหลงหักเมียเขาก็เสียงดังเดี๋ยวเนาะบัดนี้ โอ้ผมก็เห็นด้วยนี่ ตอนไหนนี่ ตกข่าวอีกแล้ว
ตอนเพิ่นลอยมาแล้ว อ๋อมันตกมุมน่ะตอนเพิ่นลอยมาดิ
ฮะ บ่โอ้เฮากับประกบอัน
นี่นะ
นักร้องอยู่หน่อยใช่เนาะ
ครับ
ประกบนักร้องมันอยู่
นักลองมากไม่เคยได้เห็นเลย
นักร้อง VIP เนาะ
สูตรตัวผลมาเนี่ยใส่ผม เราดึงไปเพลอ
อย่าเล่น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 
ได้ป่ะ
โอ้แล้วก็ประกบนักร้อง VIP อยู่ ทางนี้เขามีของมาใหม่
ดีละลูกเพ่ห่างแล้วบัดนี้
โอ้ไรโอ้โกโก้ไลนะครับตอนนี้ กินอะไรอะไปซื้อมาใส่
โกโก้ร้านร้าน
เนาะ เด้อ
ร้านเค้กครับ
ที่ไหน
สกล
อ๋อ ไปสกลมาป่ะ
ครับไปเมืองสกลมา
อ๋อ
หมดแล้ว
ไปร้านน้องสาว
อืม
นี่มาเบียดยังไงนี่
อ๋อเค้ก
พ่อพ่อตึงแล้ว
อ๋อมีคาเฟ่เป็นคาเฟ่ป่ะ
โอ้ยอยาเด้อดีเด้ออยาเด้อ
มันมักเพิ่นได้นี่นะ
สิบบาทเข้าไปหนูเอาไปว่าไง
หักหักแล้ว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 
พ่อแล้วบ่
เจอ
เอามันบางโป๊ะนั่นน่ะมันพยายามเอาไปโก้
ตัดออกเลย ตัดออกเลย
นั่น เอาเลยบ่แม่
เอาเอาเลยจัดการ
แม่ แม่เอาเลยบ่
อืมอะจัดการหนึ่งสองสาม
มันบังโป๊ะ
สิเอาคานใส่นี่ใส่ อีหยังคือมาชุ่มแต่นาคอยแฮอีตาอันนี้
มันบังโป๊ะนี่เจ้าบ่เห็นบ่เนี่ยเอา มันบังนี่แม่
ช่วยผมด้วย
บ่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยกิ้งเดียวมัน
นักร้องนะครับ อันนี้คือนักร้องของจริงนะครับ
โอ้ย
ยายเห็นนักร้องปะ
บอ
นี่นักร้อง
ไปเห็นตาบอด
นักร้องได้เนี่ย
บ่ได้กินลูทินแซ่ ดีหมดเลยเพราะว่าหนูทำเป็นร่ม
ฮะโอ้
ไอศครีมมันเป็นไอ้นั่นมันเป็นอะไร มันเป็นไอศครีมหรือมันเป็นแป้ง
โห
เฮ้ยไอติมไอศครีมตัวนี้
สองประตูนะครับ
ไปไหวมี
มิซูเอ้ยไม่ใช่มิซูซัมซุงนะครับ
โอ้ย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 
ไม่ป่ะนี่ไม่ป่ะนี่
เอาเข้าตู้นี้ไปก่อนเลยเนี่ย
ไม่ป่ะ
เอามาเข้าตู้นี้ไว้ก่อน
โอ้ยินดีด้วยนะครับผม
เอาเข้าตู้นี้ไว้ก่อน
โอ้ยินดีกับท่านสสนะครับ
บอมันเป็นแป้งเลยเอ้ยไม่เป็นขนมปังมันเป็นไอศครีม
โอ้เป็นรุ่นใหม่เลยครับดิจิตอลอินเวอร์เตอร์นะครับ
บอขนมปังมันเป็นนั่นน่ะ
รุ่นใหม่เหรอ
ถ้าเป็นไอศครีมมันละลาย
ดิจิตอลอินเวอร์เตอร์เนี่ย สุดยอดเลยเนี่ย เป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับ
ตู้เย็นก็ยังบ่เย็นยังร้อนอยู่ข้างใน
แป๊บหนึ่งเป็นบริซีไป
โอ้ยมันคอมยังเพิ่งทำงาน
อืมยังตำล้อ
เขาเสียบเป็นวันนุ่น
อัด
โอ้ยินดีกับพี่พงษ์กับแม่มะต่อยนะครับผม
จะไฟขึ้นมากก็บ่เกิน
โอ้ตกข่าวแล้วเนี่ยอยู่ตะไหลผู้หลวงขึ้นมา เห็นมาหินอ่อนแล้วก็ตู้เย็นไหม
เอาตัวนี้เอาไม้อ่อนมากลับขึ้นมา หรือว่า
ไว้นี่แล้ว
มันลุก
ผู้ใดเปลือนี่แม่
พี่นูนาไปไหน
เดี๋ยวล่ะไฟบุเหลวสายเจ้าเฮ็ดเด้อนี่เด้อมันข่อยเด้อสายเจ้าแม่
โอ้เนาะ
ลุงชัยก็ดินเด้อ
เด้อนะเก็บเด้อเด้อ
เดี๋ยว
พากันเฮ็ดกันหมดพากันเฮ็ดเครื่องบิน
เดี๋ยวเนี่ยอย่า
ลุงมาแล้วนะครับ
ลุงจอยครับมาเก็บ
มีลานจอดเพิ่งก็เห็น
โอ้ลุงเห็นของใหม่แล้ว
จำ
เพิ่นมาบอกให้มันไก่ต้นใหม่
ตูดออกจากต้นไม้
มันได้ดันออกมา ตัดออกเลยนะวะครับ
ดันอีกดันอีก
ก็เฮ็ดไปแล้วครับเพิ่นเฮ็ดอยู่
<laughs> เอาแล้ว ลุงมาก็งานเข้าเลยนะครับ
แล้วมาทางไหน
<laughs>
ไหน
อ๋อเพื่อนเอามินพอดีหมองมินพอดี
มันปูนตัวนี้มันเดิงนะ
หมองมินพอดีหนุนได้หนุนได้มันมันหาแนวหนุน
อ่ากดไลค์หน่อยนะ FC กดไลค์หน่อย
เป็นหยังอีก
เพิ่นเอาไปตัวไอ้นูนไว้
เฮ็ดหยังกระช่างเขาเถอะเขาพัฒนาหน้าบ้านเจ้าน่ะก้มลงจะลุก
เฮ้ยไปโจ้เฮ้ยขยับไปข้างหน้าพุ่นไปอย่าไปหาลุง
มึง ทำเป็นเปล่าเป็นเปล่า
ทำไม่เป็น
ไม่เป็นก็บอกไม่เป็นดิ
ไหลนอนไหลนอน เออ
ทำไม่เป็นถ้าทำเป็นเขาก็มีเมียหลายแล้ว
โอ้ มีครูเด้อผู้สาวครูคนเด้อนั่น
เออ
ผู้สาวคู่แต่บ่เคยเห็นหน้าจักเทีย
ไปเล็กเล็กหน่อยเล็กหน่อย
เอามาให้เบิ่งแน่คะแนนจริงนะโจ้
เสมอไหม
เสมอครับลุง
อุ้ยถ่ายคลิปอยู่
เป๊ะครับเป๊ะครับ
เสมอยัง
ได้ครับเจ้า
คือบ้านคือเมืองหมด
อันนี้ได้สันนี่นี่นี่
เมียเขา
เห็นไหม
หนู
อย่าไปยุอย่าไปยุอย่าไปยุ
ไปถามความคิดเห็นซื้อ
มันจะหาเรื่องเจ้าเดี๋ยว เออ งานอยากเข้าค่ะ ประกาศประกาศภาษาลุงเสืออยู่ไหน มารับไปนู่นกลับด่วน
ลุงครับมันติดเวลาเวลาเรานั่งไอ้ตรงนี้มันติดอะลุงเนี่ย มันตั้งเวลาเรามันติดครับ
สงสัยแล้วสงสัยแล้วนั่นเลย
แล้วพอขอยืนยันนั้น
นี่นี่ก็ได้ลุงเนี่ย
โอ้ค่ะอันนี้ก็ได้กระดาษตัดเลย
นี่นี่กันไกลนี่ได้กันไกลบอบออันนี้ก็มีโอเคครับ
บ่เคียงดอกได้อยู่บ่เคียงบ่เคียง
ฮะการมาเนี่ย
ปลูกไข่โพดปลูกไปอีกก็ได้
แต่มันเสมอโอเคอยู่
ไม่เก๋กะเวลาเรานั่งโต๊ะมันงามต้นไม้
โมเมียนตอนลงตอนเปิดที่แรกนะมองนี่ล่ะแม่ มองนี่ล่ะแม่มาต่อย.